ตั้งค่าเมาส์ก่อน
ยิงพวกมึงแน่
ไอ้เหี้ยเฟรม
บอกจะยิงพวกมึงอ่ะ
ฟังนะไอ้เหี้ยเฟรม
ไม่โดนเมื่อกี้กูได้ยิงไม่โดน
ไอ้เฟรมมันด่ากูว่ากูเล่นไปได้ยังไงเมาส์กูโคตรไวเลยกูก็ยิงมันตายตลอดนะ
พี่ดุย พี่ดุย มันเล่นDPI 1800ความไวเกม2อ่ะพี่
ฮัลโหลพี่นานะดูไหน
เล่นได้ไงวะ
จอกูใหญ่ไง
ดูไหน
ไม่ไอคิวมันไม่อยากลากเยอะไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่หลัก
ไอ้ดุกรู้ได้ไงวะกูแทบไม่ต้องกระตุกนิ้วเลยกูยิงแล้วกูดึงนิดเดียวก็มาแล้ว
รอยเฮียอะไร
กูชินเมาส์อย่างนี้เพราะว่าสมัยก่อน Free Fire กูก็เล่นเมาส์ไวไงมันเลยชิน
คิวแล้วมึงเล่น Free Fire ไปอยู่ไหนเพื่อน
รีบซ่อมรถแล้วรีบไป
เดี๋ยวนี้ก็เล่นอยู่คิวปี Free Fire อ่ะ
เราจะไปดัน rank Free Fire
เอ้ยไอปีเตอร์รถจะพังไปไหน
กาหลักกลาง
อ้าว
พี่มินจะไปสภา
โอเคครับ
อยู่เขายื่นมือ
เดี๋ยวมิมินรอพี่สาวก่อนได้เลยมิมินจะไปครึ่งครอบครัว
โอเค
ครอบครัวชื่ออะไรครับ
เขานะเธอ
ชื่อกำลังคิดอยู่ว่าจะ
สีแดงไหมครับใส่สีแดงไหมครับสีแดงไหม
ชื่อมุ่ง
สีชมพู
โอเคนะ
ครอบครัวมุ่ง
เจอกันนะครับ
ยังไงครับ
สีแดงไหมครับใส่สีแดงไหม
เขาใส่เข็มพูอยู่ละ
ไปงานร้านหน่อยไป
ต่อไปต่อไปต่อ
เออกูรู้แล้วงานร้านอยู่เดี๋ยวไปไอ้ร้านกล้องไปงัดร้านกล้องงัดหน่อยคนนึงไอ้บัง งัดก่อนค่อยไปมันงัดได้พอดี ไม่งั้นลูกมันจะนานกว่าเดิมสเตเดียมมีคนงัดแล้ว
ฮัลโหลมีคนงัดร้านสเตเดียม
สเตเดียมมาเลยเพื่อเรา
ไอคิวร้านกล้องไม่ทันนะมัน160อ่ะ
เออหลังแอร์ร้านกล้องอ่ะ
จอดรถไว้นี่นะ
แอร์ดรอปแอร์ดรอป
จอดรถแล้วล็อกรถไปแอร์เลย
แต่ล็อกรถยังไงวะเป็นรถประมูลเนี่ย32เนี่ยมาจอดดิมาล็อกดิ
ไปล็อกให้
แต่กูรอมึงกูรอมึง
เออไปเลยวับเลยกูถึงแล้ว เฮ้ยทำไมคนน้อยจังวะ ซาร่าไปไหนวะเนี่ย
เขาแฮงครับคนเขาแฮงพี่คุณจะให้เขาเล่นยังไงครับ
ใครมันชอบเอารถมาแต่งสีสลิมวะไอ้เหี้ย
กูโคตร
MK ร้านจัด MKK ร้านจัด MKK ร้านจัด MKK ร้านจัด
วีโอเมื่อกี้
กูอุ้มมึงกลับกูโอ้ยกูอุ้มมึงกลับไปเปลี่ยนชุดมานี่อมออกมาออกมานี่ออกมานี่ บอกอมออกมาหากู
พี่ขอ AD ได้ไหม
ได้ กระมา
คิวอยู่ในคุก
ได้ไหมเนี่ย ขอบคุณครับ
เยอะนะวันนี้มันเยอะจังวะ
กูเล่นคุก ทันเหรอ
อ้าวไปเดี๋ยวกูอุ้มกลับเร็ว มึง warp กลับก่อนนะพี่อมมึงกด warp กลับก่อนทีนึงกด warp กลับก่อนทีนึง แล้วก็ warp ใหม่แล้วก็ warp ใหม่พี่อม เอ้ยเราน่าจะไม่ได้ airdrop อ่ะลูกนี้พวกมึงเตรียมใจกันเลย
ไม่ที่หวั่นอะไรอ่ะ
ไม่ฟังนะที่แต่มันเห็นเดียวพอรู้ปะ
มึงฟังกู
มันจะกระทืบเราหลัง airdrop เพราะว่าพี่อมโดนมัน bump รถมันไม่ยอม
แค่นี้สั่นแล้วแค่นี้สั่นแล้ว
ใช่หรอมึงรู้แน่
เพราะว่าผม snipe พี่อมอยู่ตลอด
ตื่นแล้ว
ไม่
พูดอะไรอ่ะ
ฮัลโหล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 ขอยากันขวดนึงกูมีขวดเดียวเล่นไม่ได้ขอยากันหน่อย
เดี๋ยวเรียกให้พี่
ว่าไงบอส
เรียกมันหน้าบ้านให้20 ล้าน
เอาเลยนะ
ค่าชนรถ
ก็แบ่งหน่อย
โอ้ยเหี้ย
เอาดี
ขอกูต้องใช้
เล่นปืนดิเล่นปืนเล่นปืน
เฮ้ยมึงฟังกูMKK ลองยืนเฉยๆดิรอดูดิใครจะใส่เรา
เวท
เออมีแต่พวกใส่เราก่อนอะเหมือนแบบกลัวไม่ชนะ อย่ารอ
ไม่ไปเดเมสก่อนไปเดเมสก่อน
มันซ้อนมันชอบซ้อน
เรายืนนิ่งๆ
เรายืนนิ่งๆรอดู
เออช่างแม่งว่ะ
โอ้โหรู้เลยใครเอา
มันแค้มันแค้
อุ้ยเอาเราจริงมันเอาเราจริง
มา
อันนี้
ไดมอนเฮดก่อน
ใหญ่ไป
เอาไปเอาไดมอนเฮดก่อนไปใส่เลยใส่เลยมีเคชุบเพื่อนด้วย
เพื่อนด้วยไอ้เหี้ย
ตายเยอะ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 จัดตายเยอะจัดตรงกลางตายเยอะจัด
วงเดียวกันนี้เฮ้ยเล่นวงเดียวกันน้องเล่นวงเดียวกันเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยMKK อีโมหน่อย
โอเคโอเคพี่เม็ดพี่เห็นเพื่อนนอนตายไหมพี่เห็นเพื่อนนอนตายไหม
ยิงหน่อยยิงหน่อยสวยสวย
ไม่ตายนะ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 
ชุบแล้วชุบแล้ว
ชูพี่โมจิชูพี่โมจิ
สวยพี่ต้ม
เฮ้ยบอสแทงกูตายเฮีย
ชุบอาเสือแล้วนะชุบอาเสือแล้วนะชุบอาเสือแล้วนะ
อันนี้ไม่ตายไม่ตาย
เสือแล้วนะ
ชุบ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 
ชุบอาเสือแล้วนะชุบอาเสือแล้วนะ
เฮ้ยชุบไปบอสหน่อย
ยิงบูทหน่อยบูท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 
เชี่ยบางมาไม่เกิด
ขึ้นบัง
MKK เปลี่ยนมีด MKK เปลี่ยนมีดหน่อย ตัวยืนไปกูเล่น
ลบเว้ย
เล่นพี่เล่น
ตายตายตายสนับตาย
ไม่ตาย
ตาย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 เฮ้ย MKK ชุบเพื่อนหน่อย MKK ชุบเพื่อนหน่อย MKK
ชุบอันนี้ยัง
ชุบกระเป๋าคิดมัดอยู่พี่
ชุบเพื่อนหน่อย MKK ไอ้ดุกไอ้ดุกมึงต้องยืนเล่นแข็งๆนะดุกเอ้ยเอ็มชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก MKK
พี่ผมตายผมตาย
ฟุตปิดไป
ฟุตปิดตัวชุบเรื่อยๆฟังกูฟุตไม่ต้องชุบเพื่อนฟุตมึงปิดตัวชุบเรื่อยๆไปชุบไปไล่ชุบเพื่อนไปไล่ชุบเพื่อน MKK ไฟเราแข็งว่ะไฟเราแข็งว่ะชุบเพื่อนอีกไฟเราแข็งว่ะ
รับกันนะ
สวยสวยตรงนี้ตายหมดฟุตฟุตอย่าตายนะฟุตพี่ต่ออยู่ฟุต เฮ้ยชูไปฟูดหน่อยชูไปฟูดก่อนอ๋องชูไปฟูดก่อน
ผมขาวชุบแล้วนะผมขาวชุบแล้วนะ
เฮ้ยปิดตัวชุบหน่อยพี่ลิศปิดตัวชุบหน่อย ตายเยอะตายเยอะปิดตัวชุบหน่อย MK ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยปล่อยกูเล่นก้มให้หมด MK ฟังกูเล่นมีกับกูสองคนเล่นมีกับกูสองคนพอ กูครบอยู่
เดี๋ยวดิเกิด
เฮ้ยจะตายแล้วชูเพื่อนหน่อย MK สวยจะตายหมดแล้วคือแล้วคือแล้วไฟแล้วแข่งว่าเฮ้ยเฟรมครบไปเฟรมหน่อยปล่อยกูต่อยปล่อยกูต่อยอย่านัวอย่านัว ปล่อยกูต่อยปล่อยกูต่อยปล่อยกูต่อยฟังกูดิ
ปล่อยคิวต่อย
จะตายแล้วมีหน่อยกับกูคนนึง
ไม่ชุบกัน
จะตายชูเพื่อนก่อนกลับไปดูเพื่อนหน่อย รีก่อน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 
ใครบ้างเนี่ยกูไม่รู้จะรีใครแล้ว
รีก่อน
ชุบพี่โบ๊ท
พี่
หมดแล้วหมดแล้วเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวปล่อยกูต่อยปล่อยกูต่อยเปลืองของปล่อยกูต่อยปล่อยกูต่อยเปลืองของ อีโมอีโมสวยเนาะ
ตาย
เล่นรับเบสรับเบสฟังพี่รับเบสรับเบส รับเบสรับเบสเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย MK เล่นเลยเล่นเลยไหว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 ชุบเพื่อนด้วย MK ไหวฟังพี่นะ เฮ้ยอย่านัวเยอะกูเข้าแล้วออกตรงนี้เข้าแล้วออกกูเข้าแล้วออกเลยชุบเพื่อนด้วย ตรงไหนกูเข้าแล้วออกเลยกูมาตัดให้อยู่ กูตัดให้อยู่ชูเพื่อนด้วย MK ชูเพื่อนด้วยอย่าวิ่งข้ามเอ้ยกูโดนซ้ำครบกูหน่อย กันพี่เน้นเล่นข้างพี่ไว้นะเปลี่ยนมีหน่อยเปลี่ยนมีหน่อย MK ปิดตัวชุบด้วย
ไกลหน่อยไกลหน่อย
เฮ้ยต่ออยู่ปิดไปปิดตัวชุบไปน้องต่อให้อยู่ตาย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  เฮ้ยเพื่อนตายดุปล่อยกูเปลี่ยนมีหน่อยเปลี่ยนมีหน่อยตายตายอีกตายอีกตายอีก ไอ้บอลระวังเฮ้ยไอ้บอลระวังบอลเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย ไอ้ชุบเพื่อนหน่อยพี่ฤทธิ์แทงหน่อย จะตายแล้วจะตายแล้ว พอแล้วพอแล้วเป็นไงดีพอแล้วพอแล้วหมดแล้วคืนแล้วคืนแล้ว คืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วตายแล้วตายแล้ว
หมด
สวยสวยสวยมากสวยมาก
เอ้ยใครบอกไม่ได้วะไม่
เฮ้ยแจกของนะแจกของแจกของแจกของ
แจกของหน่อยเว้ยดีหมดเว้ย
ใครมันพูดวะ
ไม่ได้เลยไม่ปกติทำไมมาเยอะแพ้ทำไมวันนี้เรามาแค่
กูบอกแล้วคนน้อยแต่ร้อยเปอร์ไง
ไม่เอาเงียบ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 
รอแจกของนะรอแจกของรอแจกของ ไอ้บังกลับไปเลยนะไอ้ปีเตอร์ไอ้ปีเตอร์กลับไปเลยนะปีเตอร์รู้งานเดี๋ยวพี่เอาไปแจกให้ที่เหลือมารอตรงกูกลับเลยกลับเลยปีเตอร์กลับเลย
กูไม่ได้มองมึงเลยเว้ยกูไม่ได้มองมึงแม้แต่นิดเดียว
นี่ไงโง่ไงโง่ไง
ไม่มึงต้องปิดตัวชุบเยอะๆฟูดมึงทำดีแล้วน้อง ไอ้วาร์ปกลับเลย MK วาร์ปกลับเลยใครที่เอาของก็รอ
เอาของไง
เอาของก็ลองไงเนี่ยเอาของ
เออใครวางไปก็ไม่ต้องไง
ไม่ต้องเอาของ
กูไม่วางไง
ใครว่าไปก็อดดิหมดสิทธิ์โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอกใครว่าไปก็หมดสิทธิ์ดิ
รู้เรื่องกันเยอะไอ้เหี้ยก็เดือดกันรู้เรื่องกันเยอะ
ป่วยมันจะรีบไปไหนวะไอ้เหี้ย
เรื่องกันเยอะ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เฮ้ยมึงรู้จักกับว่าแถวปะ แถวหน้ากระดานดิ
แถวตอนยังหนึ่ง
หน้ากระดานหน้ากระดาน
มึงฟังกูนะเนี่ยกูให้ดีใครไป30 อันอะแบ่งเพื่อนด้วยแค่นั้นแหละ คิวอย่างแบบมึงรอที่อะไรอะคนดูกูอย่างเอาอะต่อยแบบพังวงอะ ไปงานร้าน
กูพูดเลยนะ ไดมอนเฮดแม่งข้างอ่ะกูบอกเลย
อ้าวโดนสนับกูเฉิดเด็กกูต่อยอย่างเยอะอะสนับกูแบบไม่ได้เล่นอะกูแดกเล็ดกูอะ
นะฮะอยากได้กระสุนเล่น airdrop อะฮะ
เอ้ยงานร้านกล้องเวทงานร้านกล้อง อ๋อใช่ป่ะใช่รถส้มนี่รถเรา อย่างแบกอะ แบกไฟจัด ไม่ดอกงานร้านอีกหลุมนึงก่อน ไอ้บางงาน32หายว่ากูไปจอดร้านเสื้อผ้ามันหายอ่ะ แบ่งกันเด้อ
มีเวลาคุกแต่กูก็ไม่ตายไอ้เหี้ยงง
ไอ้ปีเตอร์มายัง ไม่เดี๋ยวขออีกหลุมนึงคนดูขออีกชั่วโมงนึงขออีกชั่วโมงนึงขอ
ตายพี่ดุนะเว้ยทุกวันเลยกูตายพี่ดุตลอดเลยเหี้ย
พี่คิวรู้ไหมผมโดนพนักพี่คิวต่อยตายอะพี่
ผมไม่นะกล่องพี่อม
คือฟูดพอพี่มาแล้วถ้าตัวมันยืนอ่ะมึงปล่อยมึงไปปิดตัวชุบเลยฟูด
ผม เพื่อนครับ ปืนอยู่ตามตา
เมื่อกี้ไอ้ฟูดได้ไฮไลท์อย่างเยอะอ่ะปิดตัวชุบเป็นว่าเล่นกูต่อยให้มันอ่ะไม่มีใครแทงมันได้
ก็ได้ชุบแต่ก็ถือว่าเก็บตัวชุบได้ดีอยู่
เออไม่เรามึงฟังกูนะไอ้ชุบอ่ะเราต้องชุบอยู่แล้วแต่ให้เพื่อนอ่ะคนเล่นมีดคมๆอ่ะมึงไปบูทเอาตัวชุบเลย ตัวชุบ
มันชุบเยอะ
มันชุบเยอะเราก็ชุบเยอะแต่ของมันอ่ะตายเยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมกูอ่ะต่อยกูหัวต่อยแล้วไอ้ฟูดอ่ะปิดตัวชุบ
ปิดตัวชุบ
เออ
แต่เคียเดียวมึงอย่าติดเล่นบ่อยนะกูบอกเลย
ไม่มึงต้องชุบเพื่อนรักเพื่อนด้วยเราต้องดูด้วยว่าใครเป็นสายปิดตัวชุบถ้าอีจากลับมามึงปล่อยอีจาปิดเลยชุบอีจาขึ้นมาปิดตัวชุบอ่ะอีจาปิด
แต่เมื่อกี้ใครหัวแดงโดนในเฟรมด่า
ไอเบน
ไอโซนิกไปไหนวะ
มา
ไอเหี้ยหัวตั้ง เฮ้ยไอหัวตั้ง
โดนอะไรอ่ะพี่
มึงต่อยกับเด็กบ้านกูเปล่าไอหัวตั้ง
ข้ามข้างไง
อร่อยคิวหลุมงานร้านตอนไหนนะ
หมดแล้วรออีกชั่วโมงนึง เพิ่งงัดหมดเอาของไปใส่บ้านด้วยนะ MKK
เอ็งต่อยกับบ้านพี่เปล่าไอหัวตั้ง
เอ้ยวันไหนเนี่ยเอ้ยรอตีนานละ
ไปงานอะไรต่อไอไปแหกคุกต่อละ
R32 ใครขับ R32 ใครขับอยู่ตอนนี้
ครับ
ไอ้บาง
อ๋อมันหลุดมาขับผ่าน
บ้าไอคิวมึงเอาไป
ไม่เมื่อกี้กูให้เฟรมขับพาไว้ใครไอ้บังเมื่อกี้กูพาให้มึงไม่ใช่เหรอ
ผม
ไม่ใช่กูโอเค
ผมกำลังเอาของมาเก็บบ้าน
โซนิกอยู่ไหนวะโซนิก
พวกมึงเล่นกันดีมากเว้ย MKK เว้ยเล่นกันดีเล่นกันดี
ครับเพราะผมเอง
ไอ้พูดไหมผมไม่ได้ชุบแล้วนะ airdrop อะ
ทำไมอันเนี้ยทำไมกูรู้สึกว่าไดมอนด์เฮดอะเมื่อก่อนนะเก่งชุบนะ
เมื่อก่อนมันชุบไว
มันเซ็ต
เมื่อก่อนมันชุบไวนะแต่ แต่คือเซตใหม่เนี่ยกูเหมือนเป็นเราอย่างไงก็ไม่รู้ว่ะเหมือนเป็นเราแทนยังไงก็ไม่รู้ว่ะแต่พวกเราแม่งเลือกที่จะชุบกันเร็วขึ้น ดี
มันอ่ะสงสัยเราสลับ
ไม่เอาง่ายๆตอนเนี้ยของเราเพียบพร้อมกว่าลูกอมเพราะว่าไฟเราแข็งเราตัวยืนแข็งกว่าด้วยแล้วก็คือมันชุบเพื่อนรักเพื่อนขึ้นมาด้วยไงตอนเนี้ยคือเหมือนแบบหาคนไหวไฟเรายาก
ถ้ากูพูดง่ายๆก็คือตอนนี้เราเล่นเข้าขากันแล้ว
เราเล่นชุบเพื่อนกันดีขึ้นแล้วก็คือทุกคนมันยืนแข็งกันหมดเว้ยมันแบบว่ามันตายยากกันหมดเว้ย
เปลี่ยนเซตอีกเราก็จะไปยืนจุดเดิมอ่ะ
คิดดูดิกอกหูกันมีแต่ครับว่าชุบมึงชุบมึงชุบมึงชุบอ่ะไม่ไป
ไอ้ยากูเห็นยังไม่มีคนตายเลยแม่งบอกให้ชุบกันแล้วอ่ะ
เขาเรียกว่าเตือนสติปะ
ไม่รู้แต่เหมือนแบบตอนเล่นกับเบสอะกูพูดคนแรกเลยชุบอ่ะกูพูดคนแรกเลยอ่ะ เป็นใครตายแต่กูบอกให้ชุบเพื่อนก่อนอ่ะ
ไอพี่บอลมันบอกว่ามันโดนกูต่อยสี่หมัดใช่ไหมกูบอกตายตายตายเขาบอกไม่ตายกูต่อยให้อีกหมัดหนึ่งแถมตายเลย เนี่ยดอกเปล่าเมื่อกี้ไอ้ใครเล่นข้างกูน่าจะได้ยินอยู่ตายตายสนับตายกูบอกไม่ตายมันบอกมันสวนว่าไม่ตายไม่ตายสักพักโดนกูยิงมันหนึ่งตายเลย
มันต่อยไม่ได้หรอกมันโดนเวทต่อยตายอยู่เลยนะ
ไม่ไอบอลกูเห็นมันต่อยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะที่กูเห็นนะ
ไม่ตึงมันแรงแค่นั้นแหละมันมีแค่สนับแรงแค่นั้น
แล้วกูก็มันเอาง่ายๆมันต่อยไม่ตึงแต่มันบูทสนับเป็นละ บูทสนับอย่างนั้นนะ กูว่าบ่งไม้ว่ะถ้าไปบูทไม้อะกูเห็นแม่งบูทไม้อย่างเดียวเลย
ไม่ได้บูทใส่ไม้ไม่ได้หรอกมันต้องรับแข็งก่อนมันต้องกูเล่นจนชำนาญแล้วเว้ยเพราะว่าตอนแรกกูตายไม้ตลอดเลยชอบโดนไม้ชี้
รออะไรอ่ะไอ้บอลแม่งมันไอ้นั้นหมดเลยอ่ะมันบูทใส่ไม้อ่ะแม่งไม้ก็ลุกขึ้นมาตีหัว
ใครยังไม่ได้เอาของบ้านใส่ร้านอีกร้านหนึ่งบ้าหาไม่เจอขาดร้านหนึ่งขาดใครอ่ะใครยังไม่ได้เอามาให้ขอขาดร้านหนึ่งไอ้เฟรมอยู่ที่มึงใช่ปะ
เอาไปใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ใครยังไม่ได้ใส่ร้านหนึ่งวะโดนเมมทุกรอบเลยรอบละล้านรอบละล้านได้7 ล้านอีกแล้ว
รถองค์เอาล้านเอาล้าน
ไปเลยไปล่างนี่น้อง
รู้ป่ะ airdrop บอกกูไม่ได้ชุบนะเว้ยแอดดูจกตัวกูได้เลยกูมีที่ชุบครบ15 อันเลย
ทำไมมึงตายเหรอพีเตอร์
เปล่ากูเล่นกูเก็บตัวชุบอย่างเดียวเลยกูไหล
ดีมากดีมากพีเตอร์ดีมาก ไฮไลท์เอาไปลงเลยน้อง
ไม่เอาง่ายๆนะกูเล่นมากูมีไฮไลท์ทุกช็อตเลย airdrop บอกกูอัดไว้กูก็ได้ไฮไลท์ตลอดอะมันมีเต็มเครื่องแล้วกูขี้เกียจตัดอะเยอะเกิน
พี่ตีเขาบอกว่าให้ออดให้ได้เขาว่า
ไม่ได้เก่งนะเว้ยแต่มันได้ง่ายจริงเว้ยไฮไลท์อะมันทำงูก็ได้แล้วเล่นใน airdrop
หรอไม่คือคนดูผมต้องงัดร้านก่อนเพราะตอนนี้ต้องหาหนี้คืน AY อีก 100M ก่อนขาดอีก 10M
แต่กูชอบโดนพี่ถูกตีตายตลอดเลยเขาชอบตีหัวกูไอ้เหี้ยทุกไฮไลท์เลยมีเขาตลอดเลย
ว่าไง
32ให้หน่อย
32อยู่กับเฟรม
ได้เฟรมใช่เหรอ
เอาสโนว์เองอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปให้
อยู่ไหนอะเจอกันพาวก็ได้
เจอหลัดกลาง
พี่เคียวครับผมขอเบิกก่อนนะครับพี่เคียว
ขอเบิกรถบ้างดีไม่มีรถทำงานดำเลย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ เบิกก่ออะไรเรียวไอสัตว์กูให้มึงไปหาเองไม่ใช่
ขอกอน้อยอยากได้ก่ออ่ะไม่มีก่อเล่นอ่ะ
มึงไม่ได้รันงานแก๊งด้วยเรียวมึงเอาแต่ตี
รันอะไรกูมาทุกวันแล้วเนี่ย
บอบ
เออเดี๋ยวกูไปคันเดียวมึงก็ได้ตอนเย็นตอนบ่ายอ่ะครัว
ไม่รันเลย
เออมาละมาละ
ไก่มีลิงโกเยอะป่าวะน้อง
หมดเกลี้ยงเลยลูกพี่
หรอหมดเลยเหรอ
หมดเลยครับมีแต่ลิง silver เยอะมีเหล็กมีลิง silver มีอยู่ตอนนี้น่าจะ 8-9 พันนะพี่
อ๋อ
เสียคิวไหนการ์ดเอเคผมอ่ะ
เลเบล
แล้วเฟรมอยู่ไหนอ่ะ
เลเบลล่างเลเบลล่างเลเบลล่าง
แป๊บนึงกลับไปเลเบลทะเลทรายกัน
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะใครยังอยู่พี่ชอบแกตึงนะแต่แกติดมึน แกต่อเอาตรงมะให้ผมพูดไหมพี่ช็อปอะแกเล่นสนับแกจะต่อยยักษ์ตัวนี้ให้ตายก่อนแกจะไม่ค่อย boost เหมือนผมผมอาจจะ boost ต่อยวงไฟมั่วไปหมดเลยเพราะว่าผมต่อยตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมผมแจกพิษสักสองผมแจกพิษสักสามต่อยสักตัวละ3 ทีมันอาจจะเจ็บอยู่แล้วมันตายอยู่แล้ว3 ทีแล้วผมก็ boost ต่อยตัวอื่นเลยผมจะไม่ให้ตัวผมแข็งผมจะต่อยกลางวงให้ได้ เวลาผมต่อยอะนะ
นับเลย
เอา25,000พี่คนไหนอ่ะ เกี่ยวช่วงนี้กูตื่นประมาณ 5-6 โมงอ่ะทุกวันเลย
แกติดตมคนดู3 โมงก็2 ล้าน 1ตีติดเถอะ
ต้นมันโคตรอืดอะสนุ
ลาบหมกพี่
พรุ่งนี้น่าจะตื่นบ่าย
แข่งบูธปะ
ถ้านอนเร็วอ่ะ
กินขนมไหมพี่ กินนะก็กินบ้าง
มาแล้วเมื่อกี้กูแตก
โอ้ตีลิงก็แตกว่ะบางทีก็ตีติดบางทีก็ตีแตก
นี่กี่โมง
สนิทดูเวลาเมื่อกี้กูแตก
ตี 3 โมง
ทำไมไม่ตีทีเดียว
มึงมีลิงโก้ให้กูไหมล่ะเรียว
ติดอยู่แอร์ดรอปแต่มายังติ๊กมาคาสิโน
ไม่เอาหรอก
เจอพี่เจฟแล้วพี่เจฟครับ
มึงออนกี่ชั่วโมงอ่ะ
เอ้ยมี7 วงเอาป่ะ
ขอดิ
ลุงไก่ขายกันแดง
หารถให้ด้วยคิว
เออเดี๋ยวกูดูให้
22 22
เอ้ยนะครับ
ซูบารุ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 นั่งสี่อ่ะประกอบนั่งสี่คันแรก
เจียวให้ตลอดไป ผมไปลงทุนเลี้ยงขนมพี่โอเคไหม เดี๋ยวผมไปลงทุนแล้วมาเลี้ยงขนมพี่โอเคเลี้ยง wallet นะคุณดู โอ้แตกหมดเลยวะ อย่าเลี้ยงอันนี้นะขี้เกียจรอถอดลำบากชิบหาย ไอ้ไก่มึงขายลิงดู550,000ใช่ไหม
ไม่ได้ขายไม่มีผมขายหมดแล้ว
เข้าไหมครับลุงไก่เข้าไหมครับ
เหลี่ยมที่หายเลย
เหลี่ยมยังไงอะผม
พี่จะซื้อมาตีสนับสัก2 ทีไง12
ก็มันก็เนี่ยมันไม่มีแล้วมันหมดแล้วเนี่ยจะทำ
เฟรมมีลิงโกป่ะเฟรม
อะไร
มีลิงโกป่ะ
ลิงโกมีที่ไหนอะ ไม่มี
เข้าไหมลุงไก่เข้าไหม
ให้แฟนไปหมดแล้ว
ต้องคืนเงินเมียมึงอีก 100M
เข้าแล้วครับ
ตังค์กู90 ล้านเนี่ย
คือสัก200ได้ไหมจะลดประมูลรอบหน้าเลย จบเลย
เอาไอ้นี่ ลุงไก่ให้ผมยัง
โอเคนี่ไง
ลิงดูโอครับ ขายลิงดูโอขายลิงดูโอขายกล่องตีครับ
ลิงดูโอเท่าไหร่น้อง
700,000ครับ
โอ้ไว้ก่อนไว้ก่อน5-6 แสนเอาอยู่
จุดไหนตีไหม
ใครมีปลาหลามขายปะ
เคยคิดอยู่จะละอัพแรมมัน64เว้ยเฮียแต่32มันก็พอแล้ว
มึงอย่าบ้า
กูจะอัพเป็นประมาณ
ไอ้พลอยพี่เห็นมึงโพสต์ขายลิงโกมึงมีกี่วงอ่ะ
ขายไปหมดแล้วกูตีลิงโกมาขายหมดแล้ว
อ้าว
ตอนแรกมี50 วง
ติดกี่อัน
มา4 วงติด4
โอ้หาลิงโกให้กูดีเลียวมึง AFK ได้อะไรมั้งเนี่ย
เออ
ไหนเพิ่งผมเพิ่ง AFK วันแรกเลยเมื่อวานอ่ะไม่ได้มา400 เหรียญเองวันเดียว
หรอไอ้มิกพี่รอเลเวลล่างนานแล้วพี่จะพาน้องๆมันไปขายยาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปพารถให้ RX8 เดี๋ยวให้ขับ RX8 ไอปีเตอร์ได้เกาะอยู่50 100
ไปรถไปหลังสวนนองานฮึม
ปีเตอร์
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมึงไปไหนมาเนี่ยแชง
อีกแล้วเหรอ
ว่าไง
อยากเล่นเกมอื่นบ้างอ่ะเบื่อ
เกมอะไรอ่ะ
ขออะไรพี่อิว
ไม่มีเกมอื่นแล้ว
100 ตัว
ไปเล่น ARK ไหมล่ะ ARK
เล่นรัดเล่นรัด
เล่น ARK
รับ
ไม่มี
ได้เกาะอยู่
โหลด
100 ตัว
ซื้อ
ไม่เอาไม่มีตังค์
ขอใครมีก่อนแล้วตัวขอ
กูให้ปีเตอร์มันทำงานแก๊งทั้งวันวันเนี้ย
มีใครขาย AED ไหมวะ
ครับก่อนแล้วตัวครับมาครับ
เกาะอะไรมึงก็เปย์เคดิเลียวหัดหาเงินบ้าง ปีเตอร์มันขายยาให้กูทั้งวันเลยมึงทำอะไรอ่ะวันๆอ่ะฮะ
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรวะกูเล่นแต่ PUBG ไอ้ควายตังก็ได้ไม่ได้
ไอ้สโนว์มึงมี
ไป PUBG ก็ได้พี่ไป PUBG
ไป PUBG เลียวน้อยใจคิวปิดเลียวน้อยใจได้
ก็ร้านอีกลูปนึงก็กูบอกว่าวันนี้มึงแทบไม่มาเลยเอาไปตีจีขายยา
ไอ้เหี้ย
แล้วถ้ากูให้มึงไอ้ปีเตอร์มันจะไม่มองว่ากูลำเอียงเหรอโอ้กูตีแตกเลยจบกันไม่ต้องมีใครได้ไอ้เหี้ย
ลำเอียงเป็นไงวะเคยเห็นแต่ลำตรงๆอ่ะ
ครับ
ตียังไงให้มันแตกกูถามจริงเถอะตีลังกา
เขาเรียกตีแบบคิวตีพวกตีล้างตีผ่านหน่อยแม่งตี
เพชรขาวไปทำอะไรพี่ ทำอะไรได้เพชรขาว
ตีล้างตีผ่าน
ไอเลียวมาไอเลียวแล้วมึงมาทำงานแก๊งให้กูเห็นนะแล้วถ้ามึงไม่มาทำนะกูจะด่ามึง
เออผมมาตลอดเลยพรุ่งนี้ผมถ้าผมตื่นผมก็มาตอนนั้นแหละถ้าตื่นตอนไหนอะ
ตื่นตอนไหนเมื่อเช้าเฮียพาลอกกูพับจีจัง6 โมง
เพื่อนตกอ่ะเมื่อกี้
แป๊บนึงนะหาของขายก่อนไอพีเตอร์
พี่คิวแล้วเราเจอแชมป์เขาจะไปติดน้อย
ข้างหลัง
พี่ชิว
กูคาติ
พี่คิวเขาไปไหมเดือนหน้า
ไอพีเตอร์
ตรงป้ายรถเมล์อ่ะใครมา
ไอฟูดอยู่ไหม
ป้ายรถเมล์น่าจะเป็นผมโดนชนเมื่อกี้ผมโดนไอ้แชงชน
ไปกิน
ทำเหี้ยเนี่ย
เอาให้มึงกินไง
ใคร
อร่อยไปซื้อให้ดิ
จะแชมป์อ่ะนะ
เอาไว้กินมาให้เอาไว้กิน
ใครให้กู
ขายไหมครับ
ล่ะ
ให้ข้าวไปมึงได้ข้าวยัง
จุดเนิน
ไอคิวอยู่ไหนอะ
เขียวอะมีเวท
เดินแลนเขียวมีเวทพี่มีเวท
ไปกำลังไปจะถึงแล้วอยู่ใกล้
คิว
จะแชมป์ฝากมาเหรอพี่คิว
ไอแปดดีมาก โดน
ก็ได้เอามา